เปิดยอดติดตามล่าสุดของกามินลดลงฮวบหลังแยกทางแน็กชาลี จากกรณีที่เอเจนซี่แน็กชาลีออกมาประกาศแยกย้ายกามินเน็ตไอดอลสาวเกาหลี ทั้งคู่ไม่ได้คุยกันร่วมสองอาทิตย์แล้ว และหลังจากนี้ไม่ขอรับผิดชอบแทนอีกแล้ว หลังประเด็นดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป งานนี้ทำเอาแฟนคลับหลายคนเข้าไปคอมเมนต์ถล่มในอินสตาแกรมส่วนตัวของกามินอย่างหนัก นอกจากจะพากันคอมเมนต์ถล่มแล้ว เหล่าแฟนๆ ยังพากันแห่อันฟอลโล่อินสตาแกรมส่วนตัวของเธออีกด้วยค่ะ ยอดคนติดตามลดลงไปกว่าหลักหมื่นคนเลยทีเดียว จากเดิมก่อนจะเป็นข่าวดราม่า ยอดการฟอลโล่อินสตาแกรมของเธออยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นสองพัน แต่หลังจากที่เกิดประเด็นดราม่าดังกล่าว ยอดติดตามอินสตาแกรมของกามินอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน เรียกได้ว่าลดลงอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะ